หวัดดีจ้าพี่น้อง เบิ่งสวนแอปเปิล สวนหมากแอปเปิลเบิ่งสวนแอปเปิลอันนั้นแม่นสตรอเบอรี่มาเก็บสตรอเบอรี่จั่งใดสตรอเบอรี่เราก็เป็นดอกเนาะพ่อใหญ่ก็ได้ <laughs> ผิดหวังเลยเรา พี่สาวเลาก็มานำแหมได้มามาพ้อสวนหมากแอปเปิลเห็นบ่คือสิดกแท้พี่น้องเบิ่งป๊าดคือสิดกแท้เบิ่งพู้นน่ะดกเนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นปลูกฝรั่งเพิ่นปลูกต้นต้นเดียวนี่ป๊าดได้หลายโลเติบดกอีหลีเดะอันซุมนั้นเป็นดอกอยู่พู้นเห็นบ่ซุมนี้ดอกเพิ่นสิอันนี้แล้วสิจับเป็นหน่วยน้อยน้อยมีสองหุ่นนี่ อันนี้หุ่นแรกกำลังเป็นหน่วยเห็นบ่หน่วยน้อยน้อยอันนั้นเพิ่งสิเป็นดอกเห็นบ่ดอกแอปเปิลทางมามีป่าแม่นสวนอิหยังบุพู้นอันนี้สวนเพิ่นคือกันเพิ่นตัดหญ้าเบิ่งดอกเพิ่นงามเนาะดอกแอปเปิลเป็นแถวไปเด้พี่น้องเป็นแถว เป็นแถวเป็นแถวจักประมาณสิบกว่าแถวแอปเปิลอันนี้เพิ่นปลูกหยังไปเบิ่งเพิ่นสตรอเบอรี่บ่อันนี้สิแม่นแครอทอันนี้แม่นหยังบุพี่น้องรึแม่นดอกไม้อาจสิแม่นดอกไม้เบิ่งหมาตัวนั้นเห่ายายดูเห็นคนแปลกหน้าธรรมดาล่ะหมาบ่เคยเห็นก็เห่า <laughs> เพิ่นเป็นสวนฟาร์มแหมพี่น้องพ่อใหญ่พามาเก็บสตรอเบอรี่เพิ่นน่ะบ่ทันได้มีเขาก็ออกดอกเห็นบ่อันนี้ฟาร์มแอปเปิลฟาร์มแอปเปิลมื้อนี้พ่อใหญ่พาเลาะพี่สาวก็มานำอุ้ยนี่เด้สตรอเบอรี่แหมเพิ่นสิให้เก็บอยู่บ่ <laughs> เบิ่งพี่น้องแล้วป่านั่นบ่มีอุ้ยหลายอยู่นั่นเห็นบ่หลายอยู่เห็นบ่สตรอเบอรี่นี่เห็นบ่เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นกำลังเว้ากันอยู่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ โรงสตรอเบอรี่สิได้เก็บอยู่วานบ่ได้เก็บ สิได้เก็บบ่พู้ยเบิ่ง พ่อใหญ่ยืนเว้ากับ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง พุ่นเพิ่นตัดอยู่บ่อนส้มเพิ่นตัดหญ้า บ่ได้เก็บหรอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ทันได้เปิดสตรอเบอรี่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง ยายมาพาเลาะเอาบรรยากาศเบิ่ง ต้นหญ้า สวยอลังการ หม้องต้นฟันสิงโตอันเป็นดงนี่ล่ะพี่น้อง ข้างๆกันนี่ล่ะ ป๊าด มางามแท้พุ่นน่ะ เป็นดงไปเบิดพี่น้องเบิ่ง ธรรมชาติเนาะเกิดขึ้นเอง พุ่นน่ะ ต้นหม้องฟันสิงโตเบิ่ง หม้องย่างก็ย่างหม้องบ่ย่างก็ไปนำลมเบิดพี่น้องบ่ได้เข้ามาสองมื้อ เก็บเอาผักอันนี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง แซ่บๆมันๆ เอาไปกินกับลาบกุ้ง แซ่บดีมันดีหอม หอมหอม เบิ่งกระตาหน่อยยาย สิมาเก็บสตรอเบอรี่เพิ่นบ่ทันเปิดเด้อใส่ผักซ้ำพี่น้องเบิ่งฟันสิงเอ้ย อ่าอิหยังเกาะ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้แหมพุ่นน่ะหลายหลาย มาเห็นผักตำนิลพอดีพี่น้อง เห็นบ่ ผักตำนิล ผักตำนิลฝรั่ง นี่ โอ้ย <laughs> บ่ได้เอาเกิบรองเท้าบูทมา เพิ่นเห็นบ่นี่ เห็นบ่ ครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง ป๊าดที่โทเบิ่งเอาหม่องเดียวพุ่นน่ะเป็นโคดเป็นโคดอยู่ <laughs> เพิ่นกอดคอกันเหี่ยวขึ้นไป บ่ได้ใส่รองเท้าอีบูทมาเลยว่าสิเข้าป่าเชอรี่ พวกเบิ่ง เบิ่งใบเพิ่นนี่ใบของเพิ่น พี่น้องเห็นบ่บัว เดี๋ยวถ้าเป็นดอกบัวยายสิพามาเบิ่งนี่ พูนหมองยายเก็บอันดอกอันฟันสิงโตอยู่ฝั่งทางพุ่น อันที่ว่าทั่วอันพ่อบอกทั่วปากอาพี่น้องเห็นบ่เพิ่นมาตัดหญ้าแล้วจักหน่อยเพิ่นก็มาตัดหญ้าเด่น เพราะว่าดอกฟันสิงโตเพิ่นอันนี้แล้ว เพิ่นลบออกไปเบิดแล้วเหลือแต่หญ้าเพิ่นสิมาตัดเริ่มตัดหญ้าให้งัวแล้วพี่น้อง ยายสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ อุ้ยบ่ได้ใส่อีบูทมาเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นหยังพี่น้องนี่ ยายเคยเห็นหมู่เพิ่นกินอยู่นะแต่ว่ายายก็บ่กล้าเออ นี่เห็นบ่ หลายหลายนี่มีคือกันนี่ ขม ขม บ่ได้ดอกพี่น้องมักตำแย่ขวางหน้าอยู่ มักตำแย่ขวางทางลงแม่เบิ่ง ยายบ่ได้ใส่อีวูดมา เห็นบ่ บ่ได้ใส่อีวูดมา พุ่นน่ะมักตำแย่ก็งามจนเขียวจนแด งามหลาย ผักอันนี้ก็หลายนี่ นี่ ถ่ายรูปไปเบิ่งกัน เพราะว่ายายเห็นเพิ่นกินอยู่แต่ว่ายายก็ เรียนรู้ไปเนาะพี่น้อง ถ่ายรูปไป กลับไปเปลี่ยนรองเท้าใหม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยมักแต่แง่ขวางทางยายลง ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเบิ่ง หน้าบ้านเดี๋ยวยายสิพามาเก็บไปแช่น้ำมันพี่น้อง แช่น้ำมันฮอดบ้านแล้วนี่ตะกร้าได้ซ้ำนี่ <laughs> เบิ่ง หญ้าเอ็นยืดโอ้ยสารพัดหลายโพดปีนี้พี่น้อง หลายหน้าบ้านยายพ่อใหญ่เราบ่ตัดเราเฮ็ดเป็นนี่ไว้ งามเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่เลาบ่ตัด เลาเฮ็ดเป็นเวิ้งไว้ หน้าบ้าน สงสัยมื้อนี้สิได้มาทำความสะอาดหน้าบ้านเด้ดอกไม้ หน้าบ้าน ดอกเปิดดอกโบตันนี่พี่น้องกำลัง นี่เป็นจูม โอ้ยหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ นี่กำลังขยายอยู่หน้าบ้านยาย หกบ่เบิ่ง <laughs> สิได้ทำความสะอาด นี่เก็บไปแช่ เก็บไปแช่น้ำมัน นี่ หอมเลยพี่น้องนี่ หอม ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้นะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเลาะ <laughs> เดี๋ยวยายสิพาออกมาเก็บดอกไม้แช่น้ำมันพี่น้อง เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเสียบแบตเตอรี่ไว้ เห็นบ่เห็นลูกแล้วเชอรี่ นี่ เชอรี่สีเหลือง เบิ่งพี่น้อง
Tu travailles?
เดซี่ เดซี่
Immer.
เดซี่ ยายก็สิขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า ถ้าเบิ่งเดซี่ไหมพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้า สิพาเก็บดอกไม้แช่น้ำมัน หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง